รับคุณผู้ชมสู่เกม Sunshine Day วู้ฮู้ว้าวคือเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวแบบว่าน่าจะคุ้นเคยครับในทวิต ก่อนอื่นเลยเราจะมาตกแต่งบ้านก่อนนะครับ ผมต้องวางเตียงพอดีว่าช่วงนี้เนี่ยเตียงไม่พอนะครับ ก็อยากจะให้คุณผู้ชมคนไหนเนี่ย มาช่วยกันตกแต่งบ้านหลังนี้กันนะ เพราะว่าเราจะได้มาช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีเตียงใช่ไหมเราก็สามารถ เพิ่มเตียงให้เขาได้นะ แล้วเราจะกลับด้านยังไงวะเนี่ย กดค้างใช่ไหมแล้วหมุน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 โอ้ อย่างนี้ก็ได้ครับผม โอเค สวยงาม ไป ประจนภัยข้างนอกกันดีกว่า ก็เป็นเกมแนวแบบว่าทำสวนทำฟาร์มอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทำการตกแต่งบ้านต่างๆ เป็นเกมที่เล่นได้เรื่อยๆ สนุกๆนะครับ เล่นเพลินๆ โอเค เราจะออกไปสำรวจข้างนอกกันนะครับ อ้าว ทำไมมันเข้าตรงนี้ เข้าบ้าน อ๋อ นี่เป็นสู่ประตูรั้วบ้านนี่เอง เข้าตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ ตกแต่งก็ยังไม่ได้ ถ้างั้นเราต้องดูสมุดก่อนนะ ก็ยังไม่มีอะไร คุย เอ้ย กดผิด โอ้โห เอาใหม่ใหม่ อ้าว เราจะเข้าโรงเพาะชำกันเลย พอดีว่าเราได้ตัว บัวรดน้ำมาแล้ว เราจะมาทำการรดน้ำนะครับ ดูแลสวน ชอบใจใช่ไหมล่ะ ผมตอบงี้ นั่นไง ได้เมล็ดมาแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการหว่านกันนะครับ แล้วก็ทำการรดน้ำ ว้าว เกมนี้ภาพสวยนะ แล้วก็เป็นเกมที่แบบว่าเล่นได้เรื่อยๆ ภาพสวยๆ แบ๊วๆแบบนี้เลย เฮ้ย โอเคเหรอ เอ้ย <laughs> ผมยังไม่ทันตอบเลย โอ้ เอาได้เมล็ดมา ก็ถือว่าโอเคแหละ ตอบมั่วๆอะไรก็ได้นะ <laughs> โอเค เราจะมาหว่านเมล็ดพันธุ์กันนะครับ อันนั้นเราหว่านไปยังอะ น่าจะยัง เอ้ย อันนี้น่าจะยังไม่ได้ลดนะ เพราะว่ามันยังไม่เต็ม เราจะเอา อันนี้น่าจะเป็นฟักทองนะ ฟักทอง ฟักแมวนะ ฟักแมว ไปรดน้ำ รดน้ำ เรามีแปลงต้องหลายแปลง เราก็ต้องแบบสลับกันไปอะไรอย่างนี้ เอานี่ต้นนี้บ้าง คงไม่มีต้นหญ้านะ ไม่เอานะ ไม่ปลูก เพราะว่าปลูกไงก็ไม่คุ้ม เราปลูกสวนเพื่อธุรกิจนะครับ เดี๋ยวผมจะปลูกกล้วยไม้ที่มีดอกแบบลายครามเลยนะ แบบสวยๆเลย คือจะขายแบบใบละ5ล้านนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ คุณผู้ชม จะรวยกับงานนี้แหละ อย่าบอกนะน้ำหมด แล้วน้ำหมดไปเติมที่ไหนเนี่ย ขออภัยนะคุณผู้ชม น้ำหมดนะครับ โอ้ ใครตัดให้เนี่ย สวยงามเลย โล่งจัด เรียกว่า โล่งสบายแน่นอน อันนี้จะเป็นหลังบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเราออกหน้าบ้านเรา นี่ทางนี้เลยครับ หน้าบ้าน ผมก็ว่าทำไมไม่มีทางออก เพราะว่ามันอยู่หลังบ้านนะครับ อันนี้คือหน้าบ้าน ปานำทางผมหน่อย ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยค้างนะครับ ในหน้าต่าง ที่ เหมือนกับออกจากบ้านใช่ป่ะ แล้วคุยกับเจ้าแพะเมื่อกี้ แล้วมันค้างนะ ผมบอกเลยครับว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการออกแล้วเข้าใหม่นะครับ เฮ้ย อย่าบอกนะ เราเข้าบ้านเพื่อนได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห แปลว่าเกมนี้นี่เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ ออนไลน์ นี่เราแวะมาดูบ้านคนอื่นนะ ยังไม่มีอะไรเลย เพราะว่าคนนี้ยังไม่ได้เล่นนะ นี่เขาเดินไปแล้ว อ๋อ นี่จะเป็นบ้านของเพื่อนๆของเรานะครับ เฮ้ย ดีจัดนะครับ เรียกว่า สามารถเล่นกับคุณผู้ชมคนอื่นได้ด้วยนะครับ เราสามารถพิมพ์คุยได้นะ ฮัลโหล สวัสดีจ้า เกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะครับ ที่เราจะมีตลาด market กลางที่เราสามารถคุยกันได้นะ นี่ครับ เราก็จะมีหลายๆคนนะครับ ที่เข้ามาเล่น เราก็สามารถแวะเข้าไปดูในบ้านเขาได้ อ่ะ สงสัยบ้านนี้ไม่มีคน ต้องออนไลน์แน่เลย ถึงจะเข้าไปดูได้ครับ คือบ้านมันต้องเปิดต้อนรับคนนะครับ สงสัยจะไม่อยู่กัน เนี่ยครับ เข้าไม่ได้ ก็สำรวจรอบๆก่อนนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ผมว่าหลักๆเกมนี้เนี่ย น่าจะเป็นเกมแบบว่าแนวทำฟาร์มเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำตามภารกิจที่เราได้รับมอบหมายมาที่ตลาดกลางนะครับ เพื่อมารับ พวกกิจกรรมต่างๆ หรือว่าภารกิจต่างๆ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการซื้อของได้แล้ว แต่ผมว่าหลักๆน่าจะเป็นการปลูกพืชอะไรพวกนี้มากกว่า แต่ปัญหาตอนนี้คือผมอยากได้เติมน้ำอ่ะ ฝักบัวน้ำผมหมดอ่ะ ผมต้องไปเติมน้ำที่ไหนอ่ะ ขอน้ำสักทีได้ไหม เราต้องมาคุยกับเขาอีกเหรอ โอเค คุยได้แล้วนะครับ เมื่อกี้ค้าง ให้เรากดที่แมปนะครับ แล้วก็ทำการดูได้เลยครับว่าจุดไหนมีอะไรบ้างนะครับ เราจะเห็นว่ามีบ้านของคนอื่นนะครับ อยู่รอบๆเรา ซึ่งเราก็สามารถดูได้นะครับว่าบ้านของเราเนี่ยอยู่ตรงจุดไหน นี่ครับ อันนี้เหมือนกับว่าเป็นการ ค้นหาเพื่อนนะ ก็ให้เราเนี่ยมาทำการคลิกที่แมป แล้วก็ เดินไปสำรวจดู เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ด้านล่างเมื่อกี้เหมือนจะมีแจกของรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราไปชมกัน อ๋อนี่เหรอ โอ้โหต้องมาเติมน้ำข้างนอกเลยเหรอ โอ้โหเติมไกลๆ ผมเจอจุดเติมน้ำแล้วนะครับคุณผู้ชม เฮ้ย อยู่ไกลเหลือเกิน อันนี้มีปีกด้วยเวยนี่มันคืออะไรวะ มันคือไอหยัง มันคือไอหยัง ไม่รู้อ่ะ เราคุยไว้ก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะ ไปรดน้ำกันต่อ แล้วเราก็สามารถเก็บผักมาขายได้นะ ก็ดีเหมือนกัน ผมขอเข้าไปหน่อยนะครับ เฮ้ย มีอันนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย บ้านสามารถอัพได้ด้วย สุดยอดอ่ะ เปลี่ยนทรงบ้านของเราได้ด้วยนะครับ นอนได้ไหม ง่วงนอนก็นอนไม่ได้นะครับ คล้ายๆกับเกมไลน์ แบบตกแต่งบ้านเลยนะ แบบว่าสามารถแค่ตกแต่งได้อย่างเดียว โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาทำการรดน้ำ รดน้ำ เก็บผลผลิต รู้สึกผลผลิตเราได้ที่ละ เราเก็บผลผลิตก่อน แครอทเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากเลยนะครับ มารดน้ำ รดน้ำ รดน้ำ อันนี้รดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็อันนี้ครับ รดน้ำ รดน้ำ ปึ้ง รดน้ำอันนี้ด้วย รดได้อีก2รอบนะครับ จะหมดแล้ว เฮ้ย หมดเลย โอ้โห อิ่มน้ำพอดี ต้นนั้นน่าจะอิ่มน้ำพอดี Hello everybody yeah is it gay yeah what's up โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมก็คิดว่าน่าจะถึงเวลาที่เราจะต้องจากลากันแล้วนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe กันได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามคลิปหน้าด้วยนะ อันนี้คือเป็นการเรียกเพื่อนคนอื่นมาใช่ไหม ผมว่างั้นแหละ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ จะเป็นเกมอะไรใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวเราคอยติดตามกันนะครับ